ช่วงคนดีบางอ้อโครงการเติมฝันปันน้ำใจกับแบมวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้คนในชุมชนที่รัก และหันมาดูแลชุมชนของตนเอง เพื่อให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งอย่างแท้จริง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามเลยครับ
โรงเรียนบ้านแหลมเป็นโรงเรียนประถมเล็กๆ ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลอันดามัน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ก่อนหน้านี้ชุมชนบ้านแหลมเป็นแหล่งอาศัยของหอยนานาชนิด เมื่อมีทรัพยากรมาก ความต้องการของมนุษย์ก็มีมากขึ้นเป็นเท่าตัว มีการเก็บหอยกันเป็นจำนวนมากและต่อเนื่อง ส่งผลให้หอยลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว จนทำให้ระบบนิเวศขาดสมดุล เมื่อเห็นปัญหาเด็กๆจึงรวมกลุ่มและร่วมกับชาวบ้าน คิดกิจกรรมเพื่อฟื้นคืนทรัพยากรท้องถิ่น ภายใต้การสนับสนุนของอาจารย์ถวิลช่อเจี้ยง จนเกิดเป็นกลุ่มเยาวชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านแหลมขึ้น
จากสภาพปัญหาในชุมชนนะคะครูก็คิดว่าทำยังไงนะให้เด็กได้อยู่ได้มีเงินเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงครอบครัวก็เลยเอาทรัพยากรในที่มีอยู่ที่มันไม่ใช้ประโยชน์ ก็มาแปลงให้มันใช้ประโยชน์เอางานอาชีพมาเสริมในตรงนี้พอเด็กทำงานได้ปฏิบัติจริงเด็กการเรียนก็จะดีขึ้นค่ะ
วันนี้นอกจากเด็กๆและชุมชนจะได้หันกลับมาดูแลบ้านของตนเองแล้ว พวกเขายังนำความสมบูรณ์ของทรัพยากรท้องถิ่น มาสร้างเป็นอาชีพด้วยการแปรรูปหอยตลับ ทำปุ๋ยหมักจากพลางจาก และปลูกผักสวนครัวเป็นต้น
ก็กิจกรรมนี้ทำให้น้องๆหรือชาวบ้านให้รักสิ่งแวดล้อม เวลาหนูออกจากโรงเรียนไปแล้วก็ทำให้หนูมีรายได้ด้วยค่ะ
บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด หรือแบม ขอชื่นชมในสำนึกดีที่มีต่อชุมชนบ้านเกิด จึงร่วมเติมฝันปันน้ำใจ มอบเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นทุนในการต่อยอดพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งต่อไปครับ